อำมหิตมาก เทียบกับเห็บหมายังมีค่ากว่า
ก็ ก็เห็น ความทรมานของน้อง เพราะว่าตอนนั้นอากาศมันร้อนมาก เขาคงจะคับแค้นใจมานาน เพียงแต่เขาหาโอกาส
หลังๆก่อนที่จะขึ้นมาข้างบนเนี่ยก่อนที่จะน้องจะมาพูดว่าสงสัยลุงเนี่ยเขาก็ไปหาบ่อย แต่ป้าให้คำคำเดียวก็คือว่า ถึงจะสงสัยอะไรที่ตำรวจพูด แต่หนึ่งคำที่ป้าไม่เคยพูดเลย ไม่เคยไม่เคยแบบว่าสงสัยน้องเลย
กรรมกรรมการทำงานค่ะ กรรมการทำงานกับคนที่ทำบ่อย
แก่แล้วก็ยังมีคนอยากกินหมากอร่อยอะไรเยอะเลย
ถึงจะสงสัยอะไรที่ตำรวจพูด แต่หนึ่งคำที่ป้าไม่เคยพูดเลย ไม่เคยไม่เคยแบบว่าสงสัยน้องเลย คือลุงมาทำทุกอย่าง
เป็นการพลั้งมือทำน้องโดยไม่เจตนาเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นไปได้หมายถึงว่าถ้าเป็นคนใกล้ชิดนะครับ
ครับว่าเรื่องอะไรครับ คือมันเป็นเรื่อง เรื่องเล็กๆน้อยๆครับบางทีก็เจ็บอะ พอดี มันมันมีเหตุจูงใจที่ที่ทำให้เขารู้สึกอาจจะรู้สึกไม่พอใจทางพ่อแม่เขา คือ ก็ ก็เขาเขาคงจะคับแค้นใจมานาน เพียงแต่เขาหาโอกาส
เป็นการพลั้งมือทำน้องโดยไม่เจตนาเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นไปได้หมายถึงว่าถ้าเป็นคนใกล้ชิดนะครับ มันจะออกมาเปิดเผยตัวเองได้แล้วแหละ ว่าจริง ๆ แล้ว
จริง ๆ แล้วน้องชมพู่จะไม่ค่อยให้ลุงได้อุ้มเท่าไหร่ เพราะเวลาผมดูน้องเนี่ย น้องจะหลบสายตาลุงตลอด ลุงจะลุงจะอุ้มจะอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้อุ้มก็ต่อเมื่อไปตลาด หรือไปห้างโรบินสันสกลนคร หรือไปบิ๊กซีเงี้ยมีโอกาสจะได้ สัมผัสกับน้อง
กอดก็หอมตลอด ก็ตอนที่เขาไปอยู่ด้วยก็ เราก็ไม่อยากแสดงความรักให้มันมากอะเนาะกลัวกลัวน้องก็จะติดเรามากอะ
ซึ่งนิสัยจริง ๆ แล้วน้องชมพู่จะไม่ค่อยให้ลุงได้อุ้มเท่าไหร่ เพราะเวลาผมดูน้องเนี่ย น้องจะหลบสายตาลุงตลอด
ก็เห็น ความทรมานของน้อง เพราะว่าตอนนั้นอากาศมันร้อนมาก ครับ
ผมจะไปทำอะไรกับหลานชมพู่ ซึ่งผมก็รักเหมือนลูกผมคนหนึ่งอ่ะ
เขาคงจะคับแค้นใจมานาน เพียงแต่เขาหาโอกาส
แล้วก็ถูลู่ถูกังกันไปเนี่ยนะฮะลองฟังเสียงคุณลุงหน่อยฮะ
เห็นเด่นชัดก็ที่ขานั่นแหละครับ มันมีรอยเหมือนกับ น้องพยายามเดินไปนู่นไปนี่มานั่นอะไรประมาณนี้ ที่ที่ดูสภาพขาของน้อง คือตาน้องไม่ปิด ก็เป็นคำพูดของคุณหมอนะที่ที่พลิกศพน้อง เพราะว่า
นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะรองเท้ายังใหม่
นี่นะฮะคู่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เป็นรองเท้าของหลานผมเองครับ ลักษณะจะเป็น อย่างที่เห็นนะครับ
อ่าหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
บริเวณที่เห็นศพน้องครับ จะเป็นโขดหินโขดหินขนาดใหญ่ ซึ่งซึ่งยายแกเล่าว่า
เห็นลักษณะเหมือนกับเด็กมาเล่นบริเวณนี้ ซึ่งใบไม้ตรงนั้นพื้นดินตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนกับใช้ระยะเวลาในการนั่งตั้งนานครับ ซึ่งยายเห็นจุดแรกแล้วนะยายก็ไปเห็นรองเท้า ซึ่งห่างจากตัวที่หลาน
เอาละครับอ่าโอเคเชิญครับ
แล้วทีนี้ ทางป้าก็บอกว่า พอเดินไปอีกหน่อยนึงก็ไปเจอรองเท้าของน้อง
หนึ่งก็คือคนร้ายเป็นคนที่มีความหมกมุ่นทางเพศ วิกลจริต หรืออาจจะเมายาเสพติด ก็เลยมาก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยสามขวบ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับพ่อแม่ของเด็ก หรือว่าญาติสนิทที่ใกล้ชิดกับเด็กก็เป็นได้ ก็เลยมาก่อเหตุลงมือกับเด็ก ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้มีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับตำรวจ จะหาพยานหลักฐานมาประกอบอย่างเต็มที่ ก่อนที่จะตัดประเด็นไหนประเด็นหนึ่งทิ้งออกไป ตอนนี้ตำรวจได้
ถ้ายึดด้วยนิติวิทยาศาสตร์มันต้องอยู่ที่ตัวน้องชมพู่ในจุดเกิดเหตุ ไม่ใช่มาถามสิ่งแวดล้อมแล้วเอามาตีความว่า ผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นรู้นั่นรู้นี่รู้นั่นอันนั้นไม่ใช่ครับผม ผมจะสู้สู้ทุกทุกอย่าง
เขาบอกลุง acting เยอะมาก อย่างเช่นว่า งานศพหลานก็ไปร้องไห้
ลองดูว่า น้องเขาจะยอมไหม ปรากฏว่าไม้ ไม้ผมเห็นกันนั้น มันหล่นลงมา แสดงว่าน้องยังไม่ยอม
ตั้งในรายการปุ๊บพอดีใจปุ๊บร้องไห้
เพราะภาพที่ผมเห็นหลานผมครั้งแรกอะอวัยวะเพศเขามันจะช้ำมาก ก็เลยว่าถ้าเกิดว่ามันมีผลแบบอย่างเงี้ยออกมาก็ดีใจครับก็เลย หลุดออกมา
ดีใจครับก็เลย หลุด ออกมา
ปุ๊บพอดีใจปุ๊บร้องไห้ว่าแบบเออหลานเจอเรื่องของรอยแผลบนร่างกาย
เอาอย่างนั้นผมผมจะอธิบายตรงนี้จุดเนี้ยผมก็อยากพูดเหมือนกันแล้วว่าคนที่คิดว่าผม acting เยอะน่ะ
อืม
ลองนึกไปถึงชีวิตจริงๆของตัวเองที่คิดแบบนั้นน่ะถ้าลองให้หลานตัวเองที่ตัวเองรักและอยากดูแลเขาน่ะเอ็นดูเขาน่ะลองไปตายโหงบนภูเขาน่ะลองดูซิมันจะมีสภาพแบบผมไหมซึ่งผมคนเดียวเท่านั้นในครอบครัวที่ไปเจอเหตุการณ์นั้น
ครับ
ซึ่งผมคนเดียวเท่านั้นในครอบครัว
เคม
ที่ไปเจอเหตุการณ์
เคมเก่งตลอด
ครับ
เขาคงจะคับแค้นใจมานาน เพียงแต่เขาหาโอกาส
ผมไม่เคยปิดบังสื่อผมกล้าออกมาพูด ทุกสื่อจะมาสัมภาษณ์ยังไงสัมภาษณ์วันนี้พรุ่งนี้มาถามอีกก็เหมือนเดิมครับ แต่อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างบางคำน่ะ มันไม่เป๊ะมาทุกคำไงครับ
ก็นั่นไงก็เลยถามว่ามันก็มีประเด็นว่าลุงพลให้สัมภาษณ์สื่อแต่ละที่ ไม่ตรงกันเลย
คือคำว่าสัมภาษณ์สื่อผมเองอ่ะผมเวลาผมพูดอะไรออกไปล่ะผมไม่ทันได้คิดหรอกว่าเขาจะมีการจับเท็จจับคำพูดน่ะคือพูดออกไปแล้วคือพูดออกจากใจอ่ะ ไม่ไม่ได้มีการว่าต้องฉันต้องระวังคำพูดนะ ฉันพูดออกอะไรอะไรออกไปเนี่ยฉันต้องย้อนกลับมาดูนะต้องดูต้องผมต้องย้อนกลับมาดูนะวันนั้นพูดอะไรไปบ้าง ผมไม่ไม่มีการไปย้อนดูครับคือพูดออกไปเลย ครับพูดตรงถามตรงตอบตรงเลยครับไม่ต้องมาปิดผิวไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ มันอย่างนั้นไม่ใช่ผม นิสัยผมไม่ใช่คนอย่างนั้นทำต้องบอกว่าทำเลย
ย้อนกลับมาหาว่าเขาหายไปสองชั่วโมง ทำไมบางคนบอกไม่เห็นลุงพล
นางบุญมา
ก็ดูตามห้วยนั่นแหละตามห้วยตามหินตามซอกหินตามห้วยแหละแล้วก็พากันไปเปิดหาร้องชมพู่ชมพู่นั่นแหละก็ไปดูตามเขานั่นแหละ
ไม่ได้ทักกัน
ก็ถามว่าทักกันไหม ผมก็ว่าผมก็จำไม่ได้ว่าทักเขาไปทักเขาหรือเปล่าหรือไม่ได้ทัก
เรียงหน้ากระดานกันลงมาอย่างเงี้ยเออแล้วพวกพี่ก็ หน้าใครหน้ามันอย่างเงี้ยให้หาเผอิญหน้าพี่เป็นหน้าร่องน้ำหน้าลุ่มน้ำแล้วนี้มันจะรกแถวเนี้ยพี่ก็ไม่กล้าลงเท่าไหร่แล้วก็เห็นน้องอีกคนนึงน้องอีกคนนึงน่ะที่หาด้วยกันน่ะ ก็เรียกเขาอะลงมาหาด้วยมาช่วยหาหน่อยกูกลัวว่ะเออ แล้วทีนี้พอน้องคนนั้นน่ะลงมาด้วย พอเผลอแป๊บเดียวมองขึ้นไปเห็นลุงพลเห็นลุงพล